จะบอกว่ารักก็ให้เธอฟังแต่ใจก็ได้แต่ร้องอ๋ออ๋อจะบอกฉันเหมือนกัน คนนี้ ได้ แต่จะบอกรัก แล้วนะพูดก็ได้
เมคอัพนะคะว่ามาแน่นแล้วค่ะ พอมาเจอ costume ที่เล่นใหญ่กว่ายิ่งดูแปลกตาเข้าไปใหญ่นะคะ อาจจะมีงงกันบ้างว่านักร้องนักแสดงหนุ่มเต๋าเศรษฐพงศ์เนี่ยเปลี่ยนแนวมาสายตลกหรือเปล่า แต่ความจริงแล้วนะคะ ภาพที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยเป็นโปรเจกต์เพลงพิเศษค่ะ รวมก๊วนพี่น้องที่สนิทกันจากซิทคอมทั้งน้องอินเตอร์มาร์ชจุฑาวุฒิอาอาณัฐพล เป็นการ comeback งานเพลงอีกครั้งหลังทิ้งช่วงไปนานนะคะ เพราะว่าถ้าใครติดตามใน ไอ จี จะเห็นว่าช่วงนี้หนุ่มเต๋ากิจกรรมเยอะค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะไปตีกอล์ฟบ่อยๆนะคะ แม้จะเพิ่งเริ่มมาได้ไม่นานแต่อินสุดเลยค่ะ ถึงขั้นไปลงเรียนเพิ่มแล้วก็ลองเข้าร่วมแข่งขันมาบ้างแล้ว เพราะว่านอกจากได้ความสนุกที่สำคัญได้ฝึกสมาธินะคะ เอามาใช้ต่อกับงานบันเทิงที่ทำอยู่ ไม่ว่าจะจดจำบทละครหรือว่าการทำงานเพลงค่ะ
เหมือนเป็นกีฬาที่ ท้าทายตัวเอง แบบว่าถ้าวันไหนเราสมาธิไม่ดีจิตใจไม่ดีเนี่ย เราก็จะทำอะไรไม่ดีเลย แต่ถ้าวันไหนเรามีสมาธิมีอะไรเงี้ยเราก็จะทำผลงานออกมาได้ดีตีลูกเล็กๆให้ลงหลุมเนี่ยแล้วก็ให้จำนวนครั้งน้อยที่สุดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมาก ครับมันก็ต้องฝึก ซ้อมเยอะๆมีวินัยกับตัวเองแล้วก็ มี plan ในการวางแผนในการเล่นว่าเราจะเล่นยังไงอะไรเงี้ยบูมบามไปก็ไม่ดีอะไรเงี้ยมันก็มาปรับใช้ได้กับการทำงานเหมือนกันถ้าเราบูมบามเกินไปมันก็จะทำให้เราเสียได้
เริ่มกลับมาลุยงานละครกับงานเพลงแล้วก็จริงนะคะ แต่คอนเทนต์ในโซเชียลยังเดินหน้าเต็มที่ค่ะ โดยเฉพาะช่อง YouTube ตอนนี้ช่องของเต๋าเศรษฐพงศ์นะคะโอ้มีผู้ติดตามมามากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคนแล้วค่ะ หนึ่งในคอนเทนต์ที่ถูกพูดถึงเยอะคือเรื่องแมวละค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเน้นโชว์โมเมนต์น่ารักน่ารักกับแมวอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าหนุ่มเต๋าเขามีไปศึกษาข้อมูล ขอความรู้จากสัตวแพทย์เกี่ยวกับการดูแลแมวแบบจริงจังมาเพิ่มเติมด้วย จะได้เอามาแชร์กับคนดูต่อค่ะ
ของเราที่อยากจะทำคอนเทนต์แล้วก็นำเสนอ อย่างคนเลี้ยงแมวก็จะ ผมก็จะไปถามเกร็ดความรู้จากคุณหมอมาบ้าง หรือว่าแมวเราเจอปัญหาเนี้ย แบบ ออกไปข้างนอกนานแล้วกลับมาแมวอ้วกเงี้ยเกิดอะไรขึ้นเราก็ไปถามคุณหมอแล้วก็มาอธิบายให้คนในช่องฟัง แล้วแบบคนในช่องที่มาดูเราเนี่ย บ้านแมวบ้านเขาเป็นเหมือนกันเขาก็จะโอเค รู้แล้วว่าแมวเขาเป็นอะไร ไม่ได้แบบให้ความรู้จ๋าแค่แบบ เจอกับตัวเองมาแล้วก็เล่าให้ฟัง แต่ว่าก็จะมีคุณหมอข้อมูลจากคุณหมอมาเพื่อเป็นการยืนยันด้วยอีกทีหนึ่งไม่ใช่เราเดาเองอะไรเงี้ย
ส่วนใครค่ะที่รอผลงานเพลงใหม่ของเต๋าเศรษฐพงศ์อยู่นะคะ เจ้าตัวก็อัปเดตล่ะว่ากำลังอยู่ในช่วงพูดคุยกับโปรดิวเซอร์เพื่อวางแผนและก็เตรียมงานค่ะ เพราะว่าการทำเพลงยุคนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ไหนจะต้องดูเรื่องเทรนด์แนวเพลงต่างๆ ไปจนถึงการโปรโมทแล้วก็การตลาด ทุกอย่างนี้ล้วนต้องมีต้นทุนนะคะ และต้องคิดให้ดีก่อน แต่คาดว่าปีหน้าค่ะน่าจะได้ปล่อยเพลงใหม่แน่นอนค่ะ